ความหมายของ Generation นะคะ Generation หรือเรียกสั้นๆว่า Gen นะคะ คือการแบ่งกลุ่มประชากรตามหลักประชากรศาสตร์นะคะ โดยการแบ่งเป็นช่วงเวลาที่แต่ละ Gen เกิดนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญเราต้องเราต้องเข้าใจพฤติกรรมของคนจาก Generation ต่างๆค่ะ การเข้าใจคนคือพื้นฐานที่จะสามารถเข้าใจและนำไปปรับใช้ได้ง่ายที่สุดค่ะ นอกจากนี้ถ้าเข้าใจความคิดของเจนที่ต่างกัน ช่องว่าช่องว่างของเจนที่ต่างกันก็จะลดลงค่ะ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนะคะ Generation สามารถแบ่งออกได้ดังนี้ค่ะ อายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปมีจำนวน สาม ล้านคนนะคะ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ประชากรยุคแรกที่เกิดตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะคะ ในช่วงทศวรรษที่ แปดสิบ ปัจจุบันคนกลุ่มนี้เสียชีวิตไปหมดแล้วนะคะ Great Death Generation นะคะ หรือที่รู้จักกันว่า จี แอล Generation เกิดในช่วงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คือก่อนยุคสงครามโลกครั้งที่สอง คนยุคนี้ต้องต่อสู้ดิ้นรนกับความยากลำบากเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ คนยุคนี้น่าจะมีความอดทนและรู้จักการใช้เงิน รู้จักการประหยัด เพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวหนีจากความลำบากนะคะ Silent Generation ค่ะ หมายถึงคนที่เกิดในช่วง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะคะ ประชากรรุ่นนี้จะมีไม่มากเท่ารุ่นอื่นๆค่ะ เพราะเป็นช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองพอดี ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นยุคของคุณยายผู้เขียนพอดีค่ะ ซึ่งอย่างที่เคยเล่าคือยุคนั้นจะมีความลำบากหลังจากหมดสงคราม ทุกคนต้องรู้จักการดิ้นรนการทำงานเพื่อเลี้ยงครอบครัวในยุคข้าวยากหมากแพงค่ะ คนยุคนี้ประหยัดมาก ดูได้จากยายของผู้เขียนที่จะไม่ใช้อะไรที่ฟุ่มเฟือยค่ะ ต่อไปเชิญคุณวราพรกิ้งกระโทกนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูยุคของกลุ่มคนที่เป็น Baby Boom Boom Boomer นะคะ หรือจะเป็นของ Gen Gen Z ค่ะ จะเกิดอยู่ที่พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึงพศสองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ ที่เรียกว่า Baby Boom Boomer ก็เพราะว่าหลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็จะมีการฟื้นฟูของยุคเศรษฐกิจค่ะ ก็คือคนไอ้ยุคนี้นะคะ ก็จะรู้จักประหยัดค่ะ แล้วก็มีความอดทนอดกลั้นกว่าคนยุคเอ่อปัจจุบันค่ะ จะเห็นได้จากคนในยุคคนคนในยุคนี้นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จค่อนข้างมากกว่าคนยุคปัจจุบันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม Generation X ค่ะ ก็คือหรือหรือจะเรียกว่ายับบี้นะคะ จะเป็นคนที่เกิดอยู่ระหว่างพศสองพันห้าร้อยแปด ถึงพศสองพั ห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ เป็นกลุ่มเป็นคนกลุ่มคนที่อยู่ในช่วงยุคกำลังพัฒนาค่ะ โดยที่จะถูกคนกลุ่มยุค Gen S หรือ Gen B สอนให้เรียนหนังสือเพื่ออนาคตค่ะ แล้วแล้วเวลาที่ทำงานนะคะ ก็จะทำงานที่เกี่ยวกับข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจมากกว่าเอกชนค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นยุคของ Generation Y ค่ะ ก็คือคนที่เกิดระหว่างปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ คนกลุ่มนี้ก็จะโตมาท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็คือเป็นช่วงรอยต่อระหว่างวัยรุ่นตอนปลายและวัยทำงานค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับในปัจจุบันนะคะ คนในยุคนี้ค่ะ ก็จะอยู่ท่ามกลางความผันผวนของทั้งการเมือง การศึกษาและเศรษฐกิจค่ะ ต่อไปก็จะเชิญคุณวราพรชอบธรรมนะคะ
ค่ะสำหรับ Generation Y นะคะ ก็จะเป็นอายุ สิบสองถึงยี่สิบหก ปีค่ะ จะมีจำนวน สิบสองจุดหก ล้านคนนะคะ คำนิยามล่าสุดของวัยรุ่นในปัจจุบันนะคะ ก็คือ จะเปรียบเทียบอายุคือ วัยของพวกของเด็กๆนะคะ ในยุคในยุคนะคะ จะเติบโตพร้อมกับสิ่งที่แบบอำนวยความสะดวกทุกอย่างค่ะ จะเรียก เออจะเรียกว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะจะ ส่วนใหญ่นะคะ จะเติบโตมากับพี่เลี้ยง ส่วน Generation นี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ช่วงอายุ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ปีนะคะ จะมีจำนวน เจ็ดจุดหก ล้านคนค่ะ ซึ่งจะเติบโตมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่นะคะ จะส่งผลให้พฤติกรรมในการใช้ชีวิตของเด็กนั้น มีความแตกต่างจากพ่อแม่มาก รวมถึงอาชีพ ที่เคยคิดว่าดีมั่นคงที่สุด ก็อาจจะเปลี่ยนไปในอนาคตของ เปลี่ยนไปในอนาคตที่ลูกๆโตมานะคะ ส่วน Generation C หรือว่า Gen Z นะคะ ก็คือการจำแนกกลุ่มนะคะ ด้วยการด้วยไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน ก็คือจะใช้ชีวิต จะใช้ชีวิตกับการเชื่อมกันอยู่ตลอดเวลา โดยจะมีอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นประกอบในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ สำหรับ สำหรับ Gen นี้นะคะ ก็คือ จะมีการเชื่อมต่ออยู่กับอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็จะมีการแบ่งพฤติกรรม แบ่งด้วยหลักประชากร แล้วก็เหมือนกับ Generation ขออภัยค่ะ จะเป็นการแบ่งพฤติกรรม ไม่ได้เป็นการแบ่งด้วยหลักประชากรนะคะ เหมือนอย่างที่เราเคยคุ้นเคยกันค่ะ ค่ะ ต่อไปเชิญคุณศิริลักษณ์
ค่ะทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนที่วัยต่างกันเนี่ยมักจะขัดแย้งกัน เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุของ ของปัญหาความขัดแย้งระหว่างวัยกันดีกว่าค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างวัยนะคะ หนึ่งเลยอย่างแรกเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเราเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันนะคะ อย่างเช่นคนในรุ่นบูมเบบี้บูมเมอร์เนี่ยจะเติบโตในช่วงชีวิตที่ต้องดิ้นรนพ่อแม่ไม่ได้เตรียมทุกอย่างเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมักจะเป็นการพึ่งพาตนเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนรุ่นอื่นที่ไม่ต้องดิ้นรนเนี่ยก็อาจจะต้องเข้าใจคนในรุ่นนี้ด้วยนะคะ ต่อมาเนี่ยก็เป็นในเรื่องของความคาดหวังที่ต่างกัน สังเกตง่ายๆเลยนะคะ คนรุ่นหลานเนี่ยมักจะมีปัญหากับคนรุ่นปู่ย่าตายาย เพราะว่าปู่ย่าตายายบางครั้งก็หวังมากไปในแบบที่เขาไม่อยากจะทำนะคะ ดังนั้นก็ต้องใช้เหตุผลคุยกัน ต่อมานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าอคติและอีโก้และพฤติกรรมต่างๆที่คนแต่ละช่วงอายุแสดงออกนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อมานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ การสื่อสารนะคะ พอมันไม่เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้ง ยิ่งมีปัญหาในช่วงวัยที่ต่างกันด้วยแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งที่บานปลายไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเข้าใจกันนะคะทุกคน ต่อมานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่ทำให้ชีวิต ยังยังไม่จบนะคะเมื่อกี้อ๋อค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเวลาที่ทำให้ชีวิตของแต่ละวัยไม่บรรจบกันอย่างเช่น การที่พ่อแม่เนี่ยมีลูกอายุ มีลูกในตอนที่อายุเรามากมากเกินไปนะคะทำให้ช่วงวัยและเจนเราเนี่ยมันมันต่างกันมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นการที่พ่อแม่อายุสูงมากเกินไป และการมีลูกเล็กๆอะไรเงี้ยก็จะทำให้การสื่อสารมัน มันไม่ไม่ไม่เข้ารูปเข้ารอยนะคะ ต่อมาอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารแบบที่ไม่น่าฟังสำหรับคนแต่ละช่วงอายุนะคะ อย่างเช่น พ่อแม่เนี่ยต้องการจะ สั่งสอนลูกนะคะ แต่ว่าลูกเนี่ยต้องการที่จะคุยกันแบบเพื่อนมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีกฎที่ กฎที่ตายตัวนะคะ ในครอบครัวว่าเราจะคุยกันอย่างไร นี่ก็คือเป็นเหตุผลสำคัญนะคะ ว่าทำไมการรู้และเข้าใจธรรมชาติของช่วงวัยที่ต่างกันจึงสำคัญสำหรับการอยู่ร่วมกันระหว่าง ระหว่างช่วงอายุที่ต่างกัน โดยเฉพาะในครอบครัวนะคะ เพราะเราควรที่จะต้องปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็หันหน้ามาคุยกันอย่างสร้างสรรค์นะคะ จึงทำให้เราอยู่อย่างสงบสุขได้ ต่อไปขอส่งต่อให้คุณศิริลักษณ์ค่ะ
ค่ะ ในด้านของแนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างวัยนะคะ เอ่อ ก็จะประกอบไปด้วยหลัก สี่ อี นะคะ E ที่หนึ่งเลยก็คือ empathy นะคะ ก็คือความเข้าใจซึ่งกันและกัน ส่วนใน E ที่สองก็คือ เอ่อ equality นะคะ ก็คือความเท่าเทียมกัน E ที่สามเป็น express แล้วก็ เอ่อ หมายถึงว่าเปิดใจเป็นการแสดงออกแล้วก็วิธีสื่อสารนะคะ E ที่สี่ ecosystem นะคะ ก็คือเข้าใจสิ่งแวดล้อมของระบบ เรามาดูความหมายของอย่างแรกดีกว่าค่ะ empathy นะคะ เข้าอกเข้าใจกัน ก็คือเราเนี่ยต้องพยายามที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ คนที่มีประสบการณ์ชีวิตแตกต่างกันเนี่ยก็จะสา เอ่อ เขาก็ต้องมองโลกแตก แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ เอ่อ แต่ละคนเนี่ยเขาจะผ่านประสบการณ์ชีวิตมาไม่เหมือนกัน ก็จะทำให้มีความคิดที่แตกต่างกันค่ะ แม้แต่ในคนรุ่นเดียวกันเองเนี่ย เขาก็จะมีความคิดที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เอ่อ ด้านความคิดเอง ไลฟ์สไตล์ เจตคติ อะไรอย่างนี้นะคะ การที่จะเหมารวมว่าคนในรุ่นเดียวกันก็ต้องคิดแบบเดียวกันเนี่ย เอ่อ เป็นความเข้าใจที่ผิดค่ะ แล้วก็อาจจะเป็น เอ่อ เป็นชนวนในการจุดปัญหาความขัดแย้งขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ทั่วไปเลยว่า เอ่อ ปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยก็จะมาจากตัวนี้นะคะ ก็คือไม่ ไม่เข้าใจกัน แล้วก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไร อ่า ไม่เข้าใจกัน แล้วก็พยายามที่จะ อ่า เอาความคิดตัวเองเนี่ยไปยัดเยียดให้กันนะคะ มันก็จะเป็นตัวที่สร้างปัญหาตัวนี้ขึ้นมา ส่วนตัวที่สองนะคะ ก็คือ อ่า equality นะคะ ก็คือคนที่มีวัยสูงกว่าหรือว่าแก่กว่าเนี่ยจะต้องคิดว่าคนรุ่นอ่อนกว่านั้นเท่าเทียมในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็คือ เคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกัน หากคิดว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่าคนอื่นก็จะนำไปสู่การสื่อสารหรือสร้างความเข้าใจผิดแก่กันและกันนะคะ อ่า เอ่อ เช่นเดียวกันกับคนรุ่นอ่อนกว่านะคะ ก็คือต้องไม่ถือว่าคนที่แก่กว่าเนี่ยเป็นไดโนเสาร์มีความคิดล้าหลังค่ะ เชิญหน้าต่อไปเลยค่ะคุณ หลักหลัก สี่ อี ตัวที่สามนะคะ E ตัวที่สามก็คือ express นะคะ ก็คือการแสดงออกให้ตรงไปตรงมาอย่างสุภาพนะคะ เปิดเผยแล้วก็โปร่งใส ถ้อยคำแสดงความคิดเห็นเท่าเทียมกันของคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะดูไม่สุภาพเราฟังแล้วเอ่อไม่ใช่เราฟังสิ คนรุ่นก่อนฟังแล้วอาจจะเอ้ยทำไมพูดไม่สุภาพเลยอะไรอย่างนี้ควรจะพูดให้นุ่มนวลกว่านี้ไหมแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ที่สื่อสารเนี่ยเราคนรุ่นใหม่เนี่ยเอ่อเราไม่ได้เราคิดเอ่อ เรียกว่า เราไม่ได้คิดไม่ดีนะคะ ก็คือเราอาจจะใช้คำพูดที่ดูรุนแรงไปนิดหน่อย แต่ว่า เราก็เคารพอยู่ในใจนะคะ เช่นเดียวกันกับผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ก็อาจจะใช้ ความที่แบบว่าอาวุโสมาพูดมาสอน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขามีความต้องการที่จะคิดให้ จะคิดดูถูกหรือว่ากดทับคนรุ่นก่อนเอ่อคนรุ่นใหม่นะคะ ส่วน E ตัวที่สี่นะคะ Ecosystem ก็คือเข้าใจสิ่งแวดล้อมของการ สื่อสารกันนะคะ เช่นคนรุ่นเก่าก็อาจจะมองว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยพร่ำบ่นเกี่ยวกับระบบแทนที่จะพยายามพัฒนาตัวเองนะคะ เราก็จะเห็นว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยก็จะบ่นบ่นเยอะบ่นนู่นบ่นนี่บ่นระบบว่าเอ้ยทำไมไม่ทำอย่างนู้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ให้มันดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ในขณะที่คนรุ่นใหม่เองเนี่ยก็มักจะมองว่าระบบที่มีอยู่เนี่ยมันปิดโอกาสเขานะคะ คนรุ่นใหม่ไม่มีไม่มีทุนทางสังคมนะคะ ก็ ไม่ว่าไม่ว่าเขาเนี่ยจะพยายามแค่ไหนเขาก็คิดว่ามันจะเติบโตเติบโตไม่ได้นะคะ หรือว่าเติบโตให้มันดีเนี่ยได้ยาก คนรุ่นใหม่เขาก็จะไม่ยึดติดกับตัวบุคคลมากนัก อย่างเช่น คุณเคยอยู่ตำแหน่งนี้นะ คุณก็จะต้องอยู่ตำแหน่งนี้ตลอดไป มันไม่ใช่นะคะ ก็คือถ้ามันมีคนที่ดีกว่า หรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีกว่าอะไรเงี้ย เราก็ควรจะเปลี่ยน ก็คือ คนรุ่นใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็คืออยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระบบ แล้วก็สนับสนุนคนที่มีอุดมการณ์คล้ายคลึงกันนะคะ เชิญหน้าถัดไปเลยค่ะ ค่ะ ในเรื่องของ Generation Generation Age นะคะ คนต่างรุ่นเนี่ยก็จะสื่อสาร กันอย่างได้ผลเนี่ยจะต้องเริ่มจากสิ่งแรกเลยสิ่งที่สำคัญก็คือการเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ ความแตกต่างด้วย ความแตกต่างเนี่ยมันมีหลายแบบทั้งไลฟ์สไตล์เจตคตินะคะ ความคิดเห็นต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นความแตกต่างของแต่ละบุคคล ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเจอมาไม่เหมือนกัน แล้วก็ให้พร้อมที่จะรับฟัง ความเห็นอกเห็นใจกัน มีมีมีท่าทีที่เป็นมิตร แสดงความ เท่าเทียมกันพูดจาด้วยเหตุผลนะคะ ไม่ก้าวร้าวอ่อนน้อมถ่อมตน ให้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ใช่ว่า ฟังความคิดของ ฟังฟังความคิดเห็นของเขาแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะไปเปลี่ยนความคิดเห็นเขาไปโน้มน้าวเขาให้คิดแบบเราเนี่ยมันไม่ใช่นะคะ ก็คือพยายามที่จะเข้าใจกันนะคะ แล้วก็อย่าลดทอนความเชื่อของตัวเองค่ะ อะไรที่ <coughs> เราทำแล้ว <coughs> เราทำแล้วสบายใจเนี่ยก็คือให้เราทำไปนะคะ ขอแค่ว่ามันไม่เดือดร้อนคนอื่นก็พอแล้ว เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ก็คือการรับฟังคนอื่นพูดเนี่ย <coughs> แม้เราจะไม่เห็นด้วยนะคะ แต่เราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปพูดแทรกว่า เอ้ย เธอน่ะความคิดเธอมันไม่ดีนู่นนั่นนี่นะคะ ก็คือเราก็รับฟังไปนะคะ เพราะจริงๆแล้วคนที่เขาพูดเนี่ยคือ เขาก็ อาจจะรู้อยู่แล้วว่า เอ้ย ความคิดเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเขาก็แค่อาจจะอยากระบายอยากให้มีคนรับรู้รับทราบนะคะ อะไรประมาณนี้ ค่ะในเรื่องของ Generation Age นะคะ ก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ